ล่องเรือลอดอุโมงค์ต้นจากเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นณชุมชนบางกอบัว จังหวัดสมุทรปราการ เจาะลึกภารกิจร้อยปีราชบัณฑิตยสภา กับศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สุรพลอิสระไกรศีล ราชบัณฑิตและนายกราชบัณฑิตยสภา ชวนคนไทยรักโลก ร่วมแก้ปัญหาโลกเดือด และชวนทำเมนูอร่อยสารพัดผักของกินคนเมืองคั่วแคไก่
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคค่ะ เปิดประตูให้โลกรู้ถึงซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทย ด้วยการเที่ยวทั่วเมืองไทย และส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทย อาหารการกินรวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยนะคะ และที่พิเศษก็คือแขกรับเชิญพิเศษของเราในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคด้วยค่ะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาวันหยุดพักผ่อนสบายๆของท่านผู้ชมค่ะ เริ่มกันเลยนะคะกับช่วงวิถีสี่ภาค วันนี้น้องน้ำทิพย์จะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับธรรมชาติบำบัดที่จังหวัดสมุทรปราการไปกันเลยค่ะ ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวิถีสี่ภาคนะคะ พาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวมาหลากหลายรูปแบบค่ะ และวันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมมาล่องเรือลอดอุโมงค์ต้นจากค่ะ เป็นยังไงล่ะคะว้าวเลยใช่ไหมล่ะคะ วันนี้นะคะน้ำทิพย์อยู่ที่ชุมชนบางกอบัวคลองแพค่ะ และนี่นะคะ การล่องเรือก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ ชุมชนบางกอบัวตั้งอยู่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ได้รับการปรับปรุงภูมิทัศน์ รวมถึงการขุดลอกคลองใหม่ ทำให้เกิดกิจกรรมล่องเรือชมธรรมชาติ สัมผัสวิถีชาวบางกอบัวที่ผูกพันกับสายน้ำได้อย่างลงตัวค่ะ นอกจากนี้ยังได้รับคัดเลือกให้เป็นปอดกลางเมืองที่ดีที่สุดในเอเชีย จากนิตยสารไทยเอเชีย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อีกด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือมังกรแดงค่ะ ซึ่งชาวบ้านนะคะก็จะนำขยะเนี่ยค่ะ ขยะที่อยู่ในคลองนะคะนำมาทำเป็นกั้นมากั้นใช่ไหมคะ มากั้นน้ำกั้นขยะ เพื่อไม่ให้ออกไปไกลๆออกไปสู่แหล่งน้ำนะคะ และบริเวณโดยรอบของเรานะคะ จะเต็มไปด้วยต้นจากค่ะคุณผู้ชม หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ว่าต้นจากเนี่ยทุกส่วนของต้นจากสามารถนำไปทำเป็นขนมได้ เราสามารถกินได้ค่ะ และสีจากเปลือกของ ลูกจากเนี่ยเราสามารถนำไปทำเป็นย้อมผ้าได้ด้วยอ่าปกติเนี่ยน้ำทิพย์เห็นแต่ขนมนะคะ แต่วันนี้เนี่ยได้มาเห็นต้นจริงๆเนี่ยก็คือเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ เมื่อขึ้นมาแล้วยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ทำถือว่าพลาดมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะน้ำทิพย์จะพามาเรียนรู้การทำลูกประคบสมุนไพรสด ถือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนบางกอบัวอีกหนึ่งอย่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะป้าดา
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องน้ำทิพย์ สวัสดีค่ะ
ป้าดาค่ะทำไมน้ำทิพย์ถึงต้องมาทำลูกประคบสมุนไพรสดถึงที่นี่ค่ะ มีจุดเด่นอะไรบ้างคะ
ค่ะ ที่นี่คือบางกะบัวนะ ที่เนี่ยภายใต้สีเขียวมันจะมี
อ่าสมุนไพรแอบแฝงไว้ใช่ไหมคะ
สมุนไพร เออมันสมุนไพรเนี่ยมากมายเลยนะคะ สามารถทำอะไรได้ แต่วันนี้เราจะทำลูกประคบ
ค่ะ
เพื่อดูแลสุขภาพของเราไม่ให้ปวดเมื่อย
อ่า
ในลูกประคบหนึ่งลูกเนี่ยประกอบด้วย นี่เรียกว่าไพล อันนี้ก็เรียกขมิ้นชันแบบส้มๆเนี่ย นี่อะไรเอ่ย
ตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้มะกรูด มันจะชื่นใจนะคะ แล้วมีมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ในนั้น ใครนึกว่าไม่มีประโยชน์
อันนี้
เรียกว่าอะไรเอ่ย
อ่าเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าอะไรคะ
ใบมะขาม <laughs> พิมเสน
ใบมะขามค่ะ
การบูรหรือเกลือ จากที่ป้าดาเล่าให้ให้น้ำทิพย์ฟังอ่ะ มันมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ป้าดาก็ลัดทางทำมาให้ลูกก่อนเลย
อ่า
โดยการหั่นเล็กๆๆตำตำมาผสมมาตามสูตรของป้าดาก็จะได้มาแบบนี้
ค่ะ
นะคะ นี่ค่ะ อันนี้สามร้อยกรัม แต่งรูปให้สวยเหมือน
หนู
น้ำทิพย์
<laughs> วันนี้ขอบคุณป้าดามากเลยนะคะ วันนี้น้ำทิพย์ได้มาท่องเที่ยววิถีชุมชนที่ชุมชนบางกอบัว ซึ่งที่นี่นะคะเปรียบเสมือนปอดของกรุงเทพเลยค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมนะคะอยากมาก็สามารถมาท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแบบนี้ได้ รับรองว่าการอนุรักษ์ธรรมชาติแบบนี้นะคะ จะอยู่กับเราไปอีกนานแสนนานเลยค่ะ ช่วงนี้กลับไปที่พี่ปอกันนะคะ สวัสดีค่ะ ป้าดาบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องน้ำทิพย์มากค่ะ และตอนนี้เราจะพักกันสักครู่ ช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ พบกับแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคค่ะ ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคอาทิตย์นี้ วาไรตี้สี่ภาค ได้รับเกียรติจากนักปราชญ์ราชบัณฑิต ในฐานะนายกราชบัณฑิตยสภาสองสมัย โดยท่านเป็นทั้งนายแพทย์ด้านอายุรศาสตร์ และนักวิจัยที่มากความสามารถ เพราะคือผู้ที่ค้นคว้าวิจัยเรื่องโรคโลหิตจางอะพลาสติกในประเทศไทยคนแรก รวมทั้งวิจัยเรื่องการปลูกถ่ายไขกระดูก และการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือด รวมทั้งเซลล์ต้นกำเนิดและเซลล์ต้นกำเนิดบำบัดอีกด้วย และยังเป็นนักบริหารที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ดำรงตำแหน่งสำคัญในองค์กรชั้นนำมามากมาย ซึ่งในวันนี้ในฐานะนายกราชบัณฑิตยสภา กับภารกิจแห่งเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ขององค์กรเสาหลักของประเทศไทย ซึ่งในโอกาสปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ราชบัณฑิตยสภากำลังจะก้าวสู่ปีที่ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่ง ศตวรรษ โดยมีหลายเรื่องราวหลากมิติที่คนไทยควรร่วมกันตระหนักเพื่อร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะเรื่องการใช้ภาษาไทยและประเด็นปัญหาโลกเดือดหรือโลกร้อน เราจะไปรับฟังผ่านหลักคิดมุมมองและตัวตนของท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านนี้ไปพร้อมๆกัน บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ราชบัณฑิตและนายกราชบัณฑิตยสภา ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์ สุรพล อิสระไกรศีล และตอนนี้ปุ๊กก็อยู่กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้แล้วนะคะ ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ สุรพล อิสระไกรศีล นายกราชบัณฑิตยสภาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๊กครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติกับทางรายการ ได้มาเจาะลึกชีวิตของอาจารย์ในวันนี้นะคะ
ครับ
และตอนนี้เราอยู่กันที่ราชบัณฑิตยสภานะคะ เป็นองค์กรที่ยิ่งใหญ่มากๆ และเป็นองค์กรที่เป็นรากฐานของประเทศเลยนะคะอาจารย์คะ
จุฬาบัณฑิตสภาที่ได้รับการสถาปนาโดยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน
อืม
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เพราะฉะนั้นอีก สอง ปีข้างหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ราชบัณฑิตสภาจะมีอายุครบ หนึ่งร้อย ปี
เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันนะคะว่าในโอกาส หนึ่งร้อย ปี ราชบัณฑิตยสภาจะทำอะไรบ้างนะคะ แต่ตอนนี้ขอเจาะลึกชีวิตของท่านอาจารย์สุรพลของเรานะคะว่าตอนนั้นเด็กชายสุรพล
ครับ ครับ
อิสระไกรศีลเป็นเด็กแบบไหนเติบโตมาด้วยสภาพแวดล้อมแบบไหนอะค่ะ
ครับ ผมก็เป็น เอ่อ เด็กต่างจังหวัดครับ อำเภอดำเนินสะดวก
ค่ะ
เมื่อก่อนตอน ตอนเป็นเด็กๆก็คือทานอาหารยาก ตัวเล็ก
อ๋อ
นะครับ ก็เลยว่าต้องเรียนหนังสือเยอะๆ เพราะว่าถ้าคนที่ตัวใหญ่ตัวโตเขาก็จะไปทำงานทำการกันเลย แล้วเราผมเป็นลูกคนโตตัวเล็ก
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยต้องเรียนหนังสือเยอะๆ แล้วก็ชอบเรียน แล้วก็เวลาเรียนหนังสือก็เรียนที่โรงเรียนวัด นะ เรียนที่นั่นปหนึ่งถึงปสี่ พอจบปสี่แล้วเนี่ยก็มีโรงเรียนมัธยมที่อยู่ใกล้ๆบ้าน เขาสอนสองผลัดเช้ากับบ่าย คุณพ่อผมก็บอกว่าเรียนเรียนอย่างนี้ไม่ดีอ่ะน้อยไป ก็เลยส่งผมไปเรียนที่อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม ตอนก่อนจบมสามเนี่ยเพิ่งเข้ามากรุงเทพครั้งแรกคือมาที่ท้องฟ้าจำลองเนี่ยมาดู แล้วก็มาสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดม
ค่ะ
เพื่อนในห้องถามว่ามาจากที่ไหนที่ไหน สอบได้ที่หนึ่งมาทางนั้น มันก็เราก็จำเป็นที่จะต้องแข่งขันสู้ให้ได้นะ
ค่ะ ตอนนั้นตัดสินใจที่จะเรียนแพทย์ เหตุผลอะไรคะ
ก็ตอนตอนนั้นก็ถ้าอยู่โรงเรียนเตรียมนี่บรรยากาศจะแข่งขันมาก ก็จะเลือกสองอย่างละวิศวะวิศวะกับแพทย์
ค่ะ
นี้การเป็นแพทย์เนี่ยเป็นอาชีพซึ่ง สามารถที่จะช่วยผู้คนได้นะ ทำบุญได้ตลอดเวลา
แล้วก็ได้สอบเข้าเป็นนักเรียนแพทย์จริงๆ และไม่ได้เป็นแค่นักเรียนแพทย์ธรรมดา พอสำเร็จการศึกษาออกมา ก็เป็นแพทย์ที่มีความเก่งความสามารถ แล้วก็เป็นนักพัฒนานักวิจัยในการพัฒนาการรักษา
หลังจากจบแพทย์ศิริราชแล้วก็เป็นแพทย์ประจำ เป็นเป็นแพทย์ประจำบ้านทางอายุรศาสตร์
ค่ะ
อีกสามปี แล้วก็ได้รับการบรรจุเป็นอาจารย์ที่ศิริราชนะครับ
ค่ะ แล้วก็ไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศอีกนะคะ
ก็เป็นเป็นอาจารย์อยู่สักปีหนึ่งก็ไป
ค่ะ
ได้ทุนจากมูลนิธิอเล็กซานเดอร์ฟอนฮุมโบลต์ทุนนี้ให้ไปไปทำวิจัย
ค่ะ
ผมก็ไปทำวิจัยกับ professor ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องสเต็มเซลล์
โอ
เป็นเวลานานสอ้งปี
ตั้งแต่ยุคนั้นอาจารย์ศึกษาเรื่องสเต็มเซลล์แล้วค่ะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
และด้วยเหตุผลนี้นะคะ อาจารย์เลยเปิดโลกทัศน์มากๆเลย
ครับครับเป็นการเปิด
ในเรื่องนี้
โลกทัศน์เกี่ยวกับเรื่องสเต็มเซลล์นานมากแล้วนะสี่สิบกว่าปี
ค่ะ
ก็เริ่มต้นเรื่องสเต็มเซลล์นี่ก็คือหากันมากอยู่แล้วนะ
โอ
คือพอไปเยอร้มันสองปีกลับมาทำงานที่ศิริราชอีกปีหนึ่งก็คิดว่าเราคงต้องพัฒนาเรื่องของการนำสเต็มเซลล์มาใช้โดยการปลูกถ่ายไขกระดูก
ค่ะ
ก็เลยไปดูงานต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกากลับมาประเทศไทยก็ได้พัฒนาวิธีการรักษาเนี่ยที่จริงมีคนไปดูงานเยอะแยะแต่กลับมาเนี่ยทำงานแล้วมันยังไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ผมก็เป็นคนแรกที่ว่า
โอ้โฮ
นำเทคนิคการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์หรือปลูกถ่ายไขกระดูกเนี่ยมาใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จรักษาโรคหลายๆอย่างที่รักษาไม่หายอยู่เดิม
ไขกระดูก นอกจากจะรักษาผู้ป่วยนะคะ เป็นอาจารย์แพทย์ แล้วก็เป็นนักวิจัยพัฒนาสเต็มเซลล์ได้ขนาดนี้ มาวันหนึ่งค่ะ ท่านอาจารย์สุรพลของเราก็เป็นนักบริหารด้วย หลายบทบาทมากๆเลยนะคะ การเป็นนักบริหารตอนนั้นนี่เริ่มต้นจากองค์กรไหนคะ แล้วอาจารย์ทำอะไรบ้างคะ
ผมเริ่มต้นคือเป็นแพทย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นอาจารย์โรงเรียนแพทย์นั้นเป้าหมายในชีวิตของผมก็คือผมคงเป็นแพทย์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับสองก็เป็นอาจารย์ที่สอนลูกศิษย์ผมก็ช่วยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชโดยที่ตอนผมก็ทำเกี่ยวกับงานวิจัยเยอะนะครับก็ดูทางด้านงานวิจัยแล้วก็เป็นรองเคยเป็นรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยของมหาลัยมหิดลนะ
ค่ะ
ก็เป็นคนแรกที่ขอทุนที่สำนักงบประมาณแล้วนำมาทำวิจัยที่มันมีเป้าหมายชัดเจนที่ก็เรียกทุนวิจัยมุ่งเป้าผมเป็นคนแรกที่ไปเจรจาแล้วก็เขาเห็นความสำคัญแล้วก็ให้ทุนตรงนั้นมาการทำงานบริหารแน่นอนที่สุดก็คงต้องมีวิสัยทัศน์ที่มันชัดเจนนะแล้วก็มีพันธกิจที่ชัดเจนว่าจะจะทำอะไรนะแล้วพวกนี้ต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วการทำงานเนี้ยทำงานคนเดียวไม่ได้ครับต้องอาศัยทีมเวิร์กนะ
ค่ะ จากทางด้านการแพทย์นะคะ มาถึงทุกวันนี้ดำรงตำแหน่งนายกราชบัณฑิตยสภานะคะ ภารกิจของราชบัณฑิตยสภามากมายเหลือเกินนะคะอาจารย์คะ
ครับครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ราชบัณฑิตยสภา จริงๆแล้วไม่ใช่แค่เรื่องภาษา
คือพันธกิจตั้งแต่สมัยปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ที่ได้รับมอบหมายมาเนี่ยก็เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับการอนุรักษ์ภาษาไทย นายกรัฐมนตรีสภาที่ผ่านมาโดยเฉพาะพระองค์พระองค์วันไวยทยากรเนี่ยหรือว่าไอ้กรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์เนี่ย ท่านเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องการบัญญัติศัพท์มากเลยมีชื่อเสียงท่านบัญญัติศัพท์ไว้เยอะแยะเพราะฉะนั้นผู้คนก็เลยเข้าใจกันว่างานที่เราทำซึ่งประสบความสำเร็จอย่างดีเนี่ย เป็นงานสำคัญเพียงอย่างเดียวของราชสภานะแต่ที่จริงเรามีสำนักอยู่สามสำนักทั้งสำนักวิทยาศาสตร์สำนักธรรมศาสตร์และการเมืองสำนักศิลปกรรมภาคีสมาชิกราชบัณฑิตเป็นแกนใช่ไหมครับแล้วเราก็พยายามรวบรวมนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิ
ค่ะ
ทุกด้านนะครับมาเกี่ยวข้องที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันมาร่วมกันเป็นเครือข่ายที่จะขับเคลื่อนตรงนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญทำคนเดียวไม่ได้ทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ต้องอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นเราคิดว่าศตวรรษใหม่ที่กำลังจะก้าวเข้ามาคือร้อยปีที่สองเนี่ย ราชสภาคงจะต้องเป็นที่พึ่งพาของประชาชนที่พึ่งพาของบ้านเมือง มากขึ้นการที่ราชสภาเป็น แหล่งบำรุงสรรพวิชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเราได้เฉลิมฉลองเตรียมการเพื่อก้าวไปสู่ศตวรรษใหม่นะเพราะนั้นปีนี้เราก็ได้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกโดยจับเอาเรื่องการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ
ปี
โลกร้อนโลกเดือดแล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า เราเพิ่งจัดไปวันที่หกกับเจ็ดกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ค่ะ
โดยเฉพาะในศตวรรษใหม่เนี่ยเราก็คงจะเน้นในเรื่องของ เทคโนโลยีเมื่อก่อนก็เป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมสมัยก่อนนะนี่เป็นการปฏิวัติเทคโนโลยีเราต้องเตรียมพร้อมนะ
ถ้าอย่างนั้นมีเรื่องไหนที่ท่านอาจารย์ให้ความสำคัญหรือว่าโฟกัสมากๆเลยว่าเป็นห่วงที่สุดเลยค่ะกับสังคมยุคปัจจุบัน
เดือนพฤศจิกายนนี่เราน่าจะจัดอีกเรื่องหนึ่งที่จริงเราเคยศึกษามาแล้วเรื่องนี้คือสังคมสูงวัยเนี่ยเรื่องที่สองแล้วถ้าเราจับเรื่องนี้ได้แล้วก็มันจะแก้ปัญหาทุกอย่างในบ้านเมืองเรา
คือเรื่องอะไรคะ
คือผมว่าคือเรื่องการบังคับใช้กฎหมายคือถ้าทุกคน สามารถที่จะ ปฏิบัติตนตามกฎหมายได้ ทุกอย่างผมว่ามันประเทศเราไปได้ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการปราบปรามคอร์รัปชันการป้องกันการเกิดคอร์รัปชัน
ค่ะ
อันนี้ก็ เป็นเรื่องสำคัญ แล้วเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเยาวชน
ค่ะ
เยาวชนคืออนาคตของชาติเยาวชนของเราเนี่ย ต้องพยายาม รักษาของที่ดีๆที่มีอยู่ของใหม่เนี่ยก็มีการรับเข้ามาก็ต้องดูว่า รับยังไง นะ อันนี้ก็คงต้องมีแท็กติกกับผมว่านะสำหรับ ผู้คนที่เป็นราชบัณฑิตเรื่องอายุคนละเจเนอเรชันอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่มองดูคือเราอยากเห็นตอนสุดท้ายราชสภาเป็นแหล่งบำรุงสรรพวิชา
ค่ะ
นะ เป็นขุมปัญญาของชาติ นะเป็นนักปราชญ์ของพระราชาแล้วก็เป็นที่พึ่งพาของแผ่นดิน ให้ได้จริงๆ
คำนิยามที่อาจารย์ให้กับตัวเองว่าสุภาพบุรุษที่ชื่อศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สุรพลอิสระไกรศีลมองตัวเองอย่างไรคะถึงทำให้ตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ค่ะ
คนทั่วไปเนี่ยมักจะ อยู่นิ่งแล้วก็ชื่นชมกับความสำเร็จของตัวเองโดยส่วนตัวผมไม่ได้ไป ชื่นชมอยู่กับไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่สำเร็จหรืออะไร ผมคิดอยู่เสมอว่าจะทำให้ดีขึ้นอย่างไร ในวันนี้เมื่อเทียบกับเมื่อวานแต่พรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้ยังไงเราไม่ชอบทำอะไรซ้ำแต่เราต้องทำสิ่งที่ดีกว่า
อ๋อ นี่
สำหรับวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้
วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานและไม่ทำอะไรซ้ำๆนะคะ และนี่คือข้อคิดที่บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้ได้ฝากไว้กับคุณผู้ชมค่ะ บอกได้เลยว่าจะนำไปสู่การพัฒนาที่ดีขึ้นยิ่งๆขึ้นไปเหมือนที่ท่านอาจารย์ได้ทำให้เห็นเป็นแบบอย่างนะคะพัฒนามาทุกอย่างทุกเรื่องจริงๆ
ครับ
เพราะอาจารย์คิดแบบนี้ และนี่คือบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคที่วาไรตี้สี่ภาคขอชื่นชมยกย่องอย่างยิ่งนะคะ ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สุรพลอิสระไกรศีลนายกราชบัณฑิตยสภา วันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะที่มาสร้างแรงบันดาลใจนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
และทางรายการของเรานะคะ มีกระเช้าจากใจตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย เป็นกระเช้าพิเศษจากใจเลยนะคะ ขอมอบให้อาจารย์ค่ะ
ขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ค่ะ
บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ราชบัณฑิตและนายกราชบัณฑิตยสภา ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์ สุรพล อิสระไกรศีล
กลับเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคอีกช่วงนะคะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้วกับเมนูพิเศษที่มีชื่อว่าคั่วแคไก่ไปชมกันเลยค่ะ ช่วงเมนูสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราแม่ครัว อร่อยชัวร์ทั่วไทย น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
เมนูสี่ภาควันนี้ร้านอาหารบ้านอิ่มสบายอาหารเหนือจังหวัดนนทบุรีร้านของกินคนเมืองที่เสิร์ฟความล้ำลำให้คนเมืองนนทบุรีถึงขั้นต้องยกนิ้วให้วันนี้จะมาสาธิตเมนูคั่วแคไก่หรือคั่วไก่ใบชะพลูเพราะชาวเหนือเรียกใบชะพลูว่าใบแคนั่นเองค่ะจึงเป็นที่มาของชื่อคั่วแคไก่ซึ่งนอกจากใบแคแล้วเมนูนี้ยังใส่สารพัดผักดังต่อไปนี้ ขั้นตอนการเปิดตำรับความอร่อยแบบพื้นเมืองเริ่มจากเปิดเตาตั้งกระทะคั่วพริกแกงสูตรของทางร้านกับไก่ซึ่งพริกแกงจะมีทั้งกระเทียมหอมแดงพริกแห้งข่าขมิ้นตะไคร้กะปิเกลือปลาร้าสับเล็กน้อยซึ่งจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะคั่วจนไก่เริ่มสุกใส่น้ำสต๊อกลงไปเล็กน้อยแล้วตั้งไฟต่อไปอีกสักครู่รอจนไก่สุกแล้วก็ใส่มะเขือพวงถั่วฝักยาวถั่วพลูพริกขี้หนูและดอกงิ้วที่แช่น้ำจนนิ่มแล้วจากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันและอร่อยชัวร์ทั่วไทยทุกเมนูก็ต้องปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองต่อด้วยซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองคนต่ออีกเล็กน้อยและก่อนยกออกจากเตาใส่ตำลึงใบชะอมใบชะพลูหรือใบแครวมทั้งผักชีฝรั่ง และปิดท้ายโรยข้าวคั่วเท่านี้ก็จะได้เมนูคั่วแคไก่ที่อุดมไปด้วยประโยชน์จากผักหลากหลายรสชาติเผ็ดร้อนและโดดเด่นด้วยกลิ่นหอมของใบชะพลูหรือใบแคเอกลักษณ์ของอาหารเหนือนั่นเองค่ะ อยากลิ้มลองต้องไปกันที่ร้านบ้านอิ่มสบายอาหารเหนือตั้งอยู่ที่ หนึ่งทับหนึ่งหนึ่ง หมู่สอง ถนนทางหลวงหมายเลขสามสี่ห้า ตำบลลำโพ อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆหลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะย้ำกันอีกครั้งค่ะท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกวันนี้ขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองค่ะและขอขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆจากร้านตัดเสื้อไม้ดีไซน์ดอนเมืองอาทิตย์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางช่องห้ากฎหมายเลขห้าเราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทยอนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปในวาไรตี้สี่ภาคสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ